นี่คือสมศักดิ์ชายผู้ใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไร และนี่คือตับของสมศักดิ์ ความสุขของสมศักดิ์คือการได้กินของอร่อย แต่ไม่ใช่สิ่งที่ตับต้องการ โอ้โห ซัดเข้าไป โอ้โห ยัง ยังไม่หยุด ตับ เป็นพวกที่ไม่ชอบการแสดงออก ถึงแม้ว่าตับจะโดนทำร้ายแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกการกระทำของคุณส่งผลถึงตับ อย่าเห็นความสำคัญของตับในวันที่สายไป
นั่นแหละครับเราจะเห็นว่าทุกการกระทำเนี่ยจะส่งผลกับตับของเราเสมอนะครับ ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายแล้วก็มีความสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของสมองแล้วก็หัวใจเลยด้วยซ้ำนะครับแต่คนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับและไม่ค่อยคำนึงถึงหน้าที่ของตับเนี่ยมีความสำคัญหลายประการและที่สำคัญมากๆก็คือการขจัดของเสียหรือว่าสิ่งแปลกปลอมหรือสารพิษออกจากร่างกายแต่หากคนที่ไม่ได้ตรวจร่างกายเป็นประจำแล้วนะครับพอมีอาการเกิดขึ้นแล้วพบว่ามีความผิดปกติของตับเรามักจะพบว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างรุนแรงจากข้อมูลของสถาบันมะเร็งแห่งชาติเราพบว่าในปีปีหนึ่งจะมีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เกิดขึ้นอยู่ราวๆประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคนเกินครึ่งก็คือประมาณ แปดหมื่น คนที่จะเสียชีวิตในที่สุดสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ตัวเซลล์ตับเองเนี่ยมีความผิดปกติการทานอาหารที่เป็นของทอดของมันของหวานการดื่มแอลกอฮอล์การทานยาบางชนิดเป็นเวลานานๆเราสามารถจะแบ่งความผิดปกติของตับเนี่ยออกเป็นสี่ระยะคร่าวๆระยะที่หนึ่งนะครับจะมีไขมันเนี่ยพอกเข้าไปที่ตับในปริมาณเล็กน้อยในช่วงนี้เนี่ยร่างกายก็จะไม่ได้แสดงอาการผิดปกติใดๆแต่เมื่อมีไขมันพอกตับเพิ่มมากขึ้นก็จะเข้าสู่ stage สองหรือระยะที่สอง stage นี้เนี่ยร่างกายจะมีการแสดงอาการออกมาเป็นบางอย่างอย่างเช่นอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายพอเข้าสู่ระยะที่สามไขมันจะมีการพอกเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นซึ่งก็จะทำให้เกิดพังผืดในเนื้อตับร่างกายอาจจะมีอาการที่แสดงออกมามากขึ้นเบื่ออาหารเกิดอาการดีซ่านก็คือตัวเหลืองตาเหลืองและในระยะสุดท้ายหากมีการพัฒนาลุกลามขึ้นไปเป็นระยะที่สี่ก็คือในเรื่องของมะเร็งตับซึ่งก็อาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ในที่สุด
สวัสดีครับผมชื่อประวุฒิแก้วอิ่มนะผมดื่มเหล้าเกือบจะทุกวันนะ สูบบุหรี่ก็ทุกวันกลับบ้านประมาณตีสามใช้ชีวิตแบบนี้นะประมาณสองปีครึ่ง จนเรามาตรวจสุขภาพแล้วจนได้รู้ว่าเอ้ย เราเป็นสิ่งนี้แล้วนะเป็นไขมันพอกตับ ตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบสนุกอะนะสนุกกับชีวิตอะเต็มที่กับทุกอย่างผมเป็นไขมันพอกตับระยะ สองถึงสาม ซึ่งคุณหมอ บอกผมว่าถ้าปล่อยไปอีกระยะหนึ่งเนี่ย ผมอาจจะเป็นมะเร็งตับได้
เป็นคนใช้ชีวิตไม่ได้ระวังเรื่องสุขภาพ คือชอบกินจุกจิกตามใจปากอะค่ะ กินพวกของทอดของมันต่างๆ หมูกระทะชาบู ชาเย็นชานมเย็นชาไข่มุกเนี่ยสั่งมากินทุกวัน เพื่อนเขาก็กินกัน แต่พอเราอ่ะไปตรวจสุขภาพประจำปีนะ หมอก็บอกว่าเรามีความเสี่ยงเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะไขมันพอกตับอะค่ะ
แน่นอนนะครับว่าการรักษาโรคต้องใช้ยา แต่เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่ายานั้นจะไม่มีผลข้างเคียงตามมานะครับ หลายคนจึงหันไปหาสมุนไพรจากธรรมชาติครับ และสมุนไพรจากธรรมชาติที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาตับมาอย่างยาวนานก็คือ ตรีผลาและอาร์ติโชคครับ ซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะกันเลยทีเดียว และวันนี้ไม่ต้องออกเดินทางไปหาที่ไหนไกลเลยครับ เพราะถูกรวบรวมไว้ให้ในกระปุกนี้แล้วเรียบร้อย ไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชค ทำไมตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชคจึงสามารถดูแลรักษาโรคตับได้ วันนี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมกันครับ คุณนอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่าทำไมสี่สุดยอดสมุนไพรอย่างตรีผลาและอาร์ติโชกนะครับถึงเป็นที่นิยมในการใช้นำมาดูแลตับของเรานะครับโดยเฉพาะป้องกันภาวะไขมันพอกตับนั่นเองครับต้องมาถามคุณนอครับผม
ครับเรียนอย่างนี้ก่อนครับตัวตรีผลาเองครับมันเป็นยาอายุรเวทที่มาจากอินเดียนะครับเราใช้กันมาเป็นประมาณ
ครับ อืม
ห้าพัน ปีแล้ว
โอ้
นะครับเป็นสูตรยาอายุวัฒนะ
ครับ
นะครับตัวตรีผลาเองจะประกอบไปด้วยผลไม้สามชนิดนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีสมอไทยนะครับสมอพิเภก
ครับผม
แล้วก็มะขามป้อม
ครับผม อ่าตรงนี้เลย
นะครับโดยส่วนใหญ่สรรพคุณพวกนี้เราก็จะใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายให้กลับมาเป็นปกตินะครับส่วนในส่วนของตัวตรีผลาสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการขจัดสารพิษออกจากร่างกายในส่วนของตัวสมอไทยเองนะครับสมอไทยที่อยู่ในตรีผลาเองเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการแก้พวกลมป่วงจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับรวมถึงยับยั้งในส่วนของตัวเซลล์มะเร็งตับได้เป็นอย่างดีอีกอันนึงก็คือในส่วนของตัวอาร์ติโชกนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ผม นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเป็นเขาเรียกเป็นพืชของทางฝรั่ง
ใช่ครับ
ครับ
ถึงอาร์ติโชกจะเป็นพืชของฝรั่งนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้กันมาประมาณสัก
ครับ
สองพัน ปีแล้ว
โอ้
นะครับตัวที่เป็นสรรพคุณของอาร์ติโชกเลยที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับไปช่วยในเรื่องของการลดไขมันพอกตับนะครับลดในเรื่องของตับอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้พอมันลดพวกนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดพวกมะเร็งตับได้ด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ แต่จริงๆแล้วผมเห็นว่ามันยังมีตัวอื่นอยู่อีก
จริงๆต้องบอกก่อนว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับที่สามารถนำมาใช้ในเรื่องของการบำรุงตับได้นะครับตัวน้ำมันดอกคำฝอยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่จะไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายลดในส่วนของตัวความดันโลหิต
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็จะลดในเรื่องของไขมัน
อ
นะครับในกืระแสเลือดเราจะเห็นว่าจะมีตัวพลูคาวอยู่ด้วยใช่ไหมครับตัวพลูคาวเองจะเป็นสมุนไพรที่ใช้หรือว่ามีความนิยมกันในส่วนของตัวเอเชียตะวันออกหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในบ้านเรา
ม ครับผม ครับ
นะครับตัวหลักๆเลยที่เด่นๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะต้านการอักเสบหรือว่าต้านเรื่องของเซลล์มะเร็งนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีผลในเรื่องของการที่จะไปยับยั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติในตับได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อครับ ครับ นั่นแปลว่า ทั้งหมดนี้นอกจากตรีผลาและอาร์ติโชกนะครับรวมไปถึงพลูคาวแล้วก็น้ำมันดอกคำฝอยด้วย ฟังดูแล้วมันเป็นการเสริมฤทธิ์กันในการทำงานช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลป้องกันภาวะไขมันพอกตับได้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับผมวันนี้แน่นอนที่สุดครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้กันว่าตรีผลารวมไปถึงอาร์ติโชกนะครับเราจะต้องทานยังไงถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดเดี๋ยวเราจะมาไขความลับไปพร้อมกันครับ มาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะดูแลสุขภาพตับกันเต็มที่แล้วนะครับทั้งเป็นการชะล้างไขมันเก่าป้องกันการสะสมไขมันพอกตับนะครับและฟื้นฟูตับให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยในการรักษาและป้องกันโรคตับได้นะครับไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชกนะครับแต่ว่าทุกคนควรจะกินนะครับเป็นการกินเพื่อป้องกันอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
โรคตับที่เราคุยกันไปเนี่ยนะครับบางทีไขมันพอกตับเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถที่จะดูแลรักษาหรือว่าฟื้นฟูได้ก่อนนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายมากกว่านะครับอย่างที่เคยบอกว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของการป้องกันนะครับมันจะน้อยกว่าการที่เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างมากนะครับ
ครับ อืม ครับ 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 อืมครับผมนะครับนั่นแปลว่ารู้เร็วทานเร็วป้องกันได้เร็วนะครับแล้วก็ทานได้ทุกวันเหมือนอาหารทั่วๆไปไม่มีผลข้างเคียงครับ
ผมมาเจอไวตาเนเจอร์พลัสจากการดูช่องแปด ได้ยินว่าตรีผลาและอาร์ติโชกเนี่ยช่วยเรื่องตับได้ ช่วยทั้งบำรุงตับช่วยทั้งล้างพิษก็เลยลองซื้อมากินดูกินไปเกือบเกือบสองกระปุกเนี่ยนะแล้วพอดีต้องไปตรวจกับหมอหมอว่าดีขึ้นมากเลยก็เลยซื้อมากินโดยตลอดเลยสามารถกินได้ทุกวันไม่มีผลข้างเคียง
ลูกสาวซื้อไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและอาร์ติโชกมาให้กิน เราก็มั่นใจในสารสกัดตัวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตรีผลาและอาร์ติโชกเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า รู้จักกันดี และก็เป็นตัวที่ช่วยบำรุงตับตั้งแต่โบราณมาแล้ว โชคดีที่เรารู้ไวและป้องกันได้ไว ด้วยการกินไวตาเนเจอร์พลัสเพียงวันละหนึ่งแคปซูลทุกวันเลยค่ะ
นี่คือสิ่งดีๆที่ อาร์ เอส Mall อยากให้คุณได้รับครับเพราะหลายคนพิสูจน์มาแล้ว